คุณผู้ชมคะเด็กไทยกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆค่ะ 12 คนอายุ 4-9 ขวบ ได้ทำหน้าที่ที่น่าจะสร้างความภูมิใจ และได้สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับน้องๆเหล่านี้ไม่น้อย ในฐานะที่ได้เดินทางไปในเวทีระดับระหว่างประเทศ ในฐานะยุวทูตอาหารไทย ไปเล่านิทานเผยแพร่เอกลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับอาหารไทย ได้เห็นความสามารถอย่างน่าทึ่งของน้องๆเหล่านี้นะคะคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาได้เดินทางไปด้วย และได้สำรวจได้เก็บประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาโดยตรงจากเด็กไทยเหล่านี้ค่ะ
ตัวเล็กกันแค่นี้แต่มีตำแหน่งเป็นยุวทูตอาหารไทย เลยมีภารกิจต้องเดินทางไปประเทศสิงคโปร์เผยแพร่เรื่องอาหารไทย ทั้ง 12 คนอายุเพียง 4-9 ขวบค่ะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาจะต้องไปกับทีมผู้จัดงานโดยไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองไปด้วย ลงเครื่องปุ๊บ มุ่งหน้าสู่ Sport Hub Library ห้องสมุดการกีฬาของสิงคโปร์ ซักซ้อมคิวกันเล็กน้อย เมื่อผู้ชมชาวสิงคโปร์ที่เข้ามาใช้บริการห้องสมุดเริ่มสนใจ น้องๆก็วาดลวดลายเล่าเรื่องข้าวไทยทันที
เป็นปูดำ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 ช่วยกันดำต้นกล้าอย่ามัวขี้เกียจรอช้าแดดร้อนจ้ารอดำชาวนาระบำลำร้องชวนพี่น้องคุณลุงคุณป้า 5 6 จิ้งจกรู้ไหม กินข้าวกับอะไร ทำไมตัวโต
แม้จะใช้ภาษาไทยสื่อสาร แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เด็กๆเรียนรู้การใช้ภาษากายประกอบการเล่า ชาวสิงคโปร์นั่งอมยิ้มและปรบมือให้กำลังใจ แต่เพื่อความชัดเจน ช่วงปิดท้าย พี่ใหญ่ของทีมสรุปให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษ
The story that we prepare for you was about rice.
นอกจากแสดงความสามารถด้านการเล่านิทานด้วยการเล่าเรื่องข้าวไทยแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญค่ะ ก็คือการได้ลองทำขนมชั้นให้เป็นลายกุหลาบนะคะ ซึ่งเด็กๆจะทำร่วมกับชาวสิงคโปร์ซึ่งขณะนี้กำลังสนใจเรียนรู้การทำขนมไทยชนิดนี้ค่ะ
ขนมชั้นแสนอร่อยหลากหลายสีสัน แต่ต้องนำมาดัดแปลงหน้าตาให้เป็นรูปดอกกุหลาบ นี่คือเสน่ห์ของอาหารและขนมไทยที่เลือกนำมาแสดงสู่สายตาชาวสิงคโปร์
ให้มันเป็นไส้ดอกกุหลาบแบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ
เป็นครั้งแรกของเด็กไทย เช่นเดียวกับเป็นครั้งแรกของเจ้าบ้านค่ะ ที่ได้ทำขนมชั้นรูปดอกกุหลาบ ม้วนกลีบอย่างตั้งใจ เละบ้าง แอบกินบ้างแต่สุดท้ายทั้งสนุกและอร่อย
ได้ลองทำขนมอะไรนะเมื่อกี้
ขนมชั้น
ทำเป็นรูปอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
หนูทำได้ไหม
ได้ค่ะ
มันทำยังไงอะคะ ทำยังไงต้องทำยังไงบ้าง พี่ๆสอนว่าไงคะ
ต้องจับมุมสี่เหลี่ยมพับลงมาแล้วก็ จับตรงริมอีกด้านหนึ่งแล้วม้วนสองรอบ
อ๋อ
ผมก็ชอบนะคะที่คนต่างชาติมาชอบขนมไทยครับผมชอบ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าขนมไทยเนี่ยเป็นที่เผยแพร่ที่ดีครับและอีกอย่างผมเกิดในประเทศไทยด้วยครับผมก็เลยอยากให้คนอื่นๆกินขนมไทยเหมือนผมด้วยครับ
อ๋อน้องมอสว่าขนมไทยเนี่ยมีดีตรงไหนอะคะ
มีดีตรงที่ว่าอย่างเช่นลูกชุบนะครับลูกชุบครับมันทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมครับทำลูกหน้าตาเดี๋ยวนี้ผมเห็นเป็นซูชิแล้ว นะคะ ผมก็เห็นเป็นแบบนี้มันก็เป็นลูกชุบครับลูกชุบเนี่ยมันเป็นโปรตีน อีกอย่างมันมีสำคัญต่อร่างกายเพราะโปรตีนเนี่ยขาดไม่ได้ครับ
ชาวสิงคโปร์คนนี้ทำงานอยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นเด็กๆไทยมาทำกิจกรรมจึงเดินมา
อ๋อ <laughs> อร่อยอร่อยมาก <laughs> I'm learning Thai here.
เมื่อได้ชิม เธอบอกว่าอร่อย ขนมชั้นของไทยคล้ายกับขนมชนิดหนึ่งของสิงคโปร์ นอกจากขนมชั้น คณะทำงานโครงการยุวทูตอาหารไทยสู่สากล ยังจัดเตรียมขนมไทยอื่นๆ ทั้งทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง กลีบลำดวน มาชักชวนให้ผู้ร่วมงานได้ชิมกัน
เขาทำได้ดี เขาพยายามทำในสิ่งที่ เรียกว่าเกิดจากตัวเขาอะมันไม่ใช่ลักษณะของการท่องจำตอนที่เขาทำเวิร์กช็อป ขนมชั้นที่เป็นรูปกุหลาบก็มีพี่ๆคนสิงคโปร์มาด้วย เขาก็คุยกันพี่ก็ แอบดูอะก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกแต่เขาก็เข้าใจกันนะแบบนี้เหรอเขาก็ทำมือกันอ๋อเป็นแบบนี้แบบนี้ มันก็สนุกดี
เขาก็เรียนรู้
เขา ก็เรียนรู้
ค่ะ
พี่เขาก็พยายามจะสื่อกับน้อง น้องก็พยายามจะสื่อกับพี่
So basically, the area here, like I said, interactive sports area, is not only about books and sport, it's about general awareness. So we come here to have everyone to come,
ผู้ บริหารอาวุโส Sport Hub Library บอก ว่า
to have a very good lifestyle.
กิจกรรมเล่าเรื่องอาหารของ เด็กไทยสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การก่อตั้งที่นี่ค่ะ
Weekend, family will come in, play games, enjoy storytelling.
เพราะว่าได้ใช้พื้นที่เพื่อให้เยาวชนได้แลกเปลี่ยนกันทางวัฒนธรรม
Now, the storytelling is a bit more different compared to the normal.
โครงการยุวทูตอาหารไทยสู่สากล ต่อยอดมาจากโครงการหนูน้อยนักเล่านิทานค่ะ หลังจากจับมือกับสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อให้เด็กๆได้ใช้ความสามารถด้านการเล่าเรื่อง บอกต่อกับชาวต่างชาติเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของอาหารไทย และยังทำให้ยุวทูตทั้ง 12 คนนี้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในต่างแดน พร้อมๆกับการได้เผยแพร่ความเป็นไทยค่ะ วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา รายงานจากประเทศสิงคโปร์
ความน่ารักของเด็กๆนะคะที่ได้ทั้งประสบการณ์และได้เพื่อนใหม่ๆจากการเดินทางในฐานะยุวทูตอาหาร